ก็ได้อากาศสบาย เด่นหลายทาง อยู่โซมาไปชนะกันดีกว่า เราต่างพวกกันมาตั้งร้อย
สวยๆแล้วพี่น้องฟังสวยเฮ้ยแบบไหนอะแบบไหนแบบไหนถึงไหนมึงเจ้าหาว่าไว้เท่าจังสันจังสี่ค่อยเดาค่อยเท่ามองไหนค่อยเฮามองไหนคนด้วยหน้าตายังสวยหุ่นก็ยังเซ็กซี่เฮ้ยแก้ก็มีดีกรีเฮ้ยแก้ก็มีดีกรีต้องมีดีกรีค่อยบ่ ได้ ที่บ่ได้ที่ค่อยบ่ได้ ที่บ่ได้ที่ค่อยบ่ได้ ที่ไรกันปานมา ที่ขาดเป็นปานนี่ ทุกที่มันมีค่อยบ่ใจทุกที่บ่ค่อยบ่ใจทุกที่มันมีค่อยบ่ใจเด้อบ่ใจกันสิเสียเวลา เด้อ หน้ามุนไหล คนคง หันเฮือลง อายสิลอง ลาเห็นแต่สาวน้อย น้องพะลงเล แม่นวังเวิน ไว้เนละทำโอ้
โสภาจะเอาไปแม่คงมนไปเลยบุเพลงไทยเขาว่ามนไปเลยบุเพลงไทยเขาว่าโอ้นักกีฬาจอโอลองเสียงแดงแต่แกใส่ส่งเวทีน้อยนารีเขาหลงแม่นแม่นมาที่จำได้บุเพลงไทยเขาว่า จำได้บุเพลงไทยเขาว่านักกีฬาจอโอมองเดินชันเมินมองผู้ฉันละต้องกายาฉันเมินมองผู้ฉันละต้องกายาเจ้าเท่าไรผู้ราคาจะให้5,000ของฟังเสียงของผู้ตีดังละตุ้มเตือนตุ้มเตือนเตือนเตือนตุ้มเตือนตุ้มเตือนเตือนเตือนตุ้มเตือนเขาต้องมาเตือนอย่าผู้ฟังก่อนอ่อนแอนตอนตีตันมุจอบุตีผู้พันแก้วตอนตีตันมุจอบุ โอ้เฮากะเทยมาโอ้ เฮากะเทยมาโอ้ มันยาวมันยืน โตมันยาวมันยืน ต้องมาเปิดโลกความสดใส เปิดโลกความสดใส วายไม่ไงพวกเขากันเอ้ย ไม่ไงพวกเขากันเอ้ย เจ้าผู้เคยมาสั่งผ้าต่อ เจ้าผู้เคยมาสั่งผ้าคอ จนหอดพื้นลา นอนจนหนา บุญยามทุกคอยได้หู บุญยามทุกคอยได้หู ขั้นในดวงนี้สักแม่เลือดลา ขั้นในดวงนี้สักแม่เลือดลา บุญยามกระเทยมาโอ ขอเสียงกระเทยปักธงชัยนะจ๊ะ
มีประกาศกระเทยหน้าเวทีมีประกาศ
ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
ผู้ใดเป็นกระเทยกันไปเลย เจ้าสิไล่ออกมากันทอง ไปมาเป็นที่แล้ว
โอ้ยอีแบมปวดมือได้เตะบอล
แม่จะว่า
นี่ไหมโอ
โอ้
อันนี้ไหม อันนี้มันมาจะใส่
มันใส่ลูก
บอกแล้วอยากให้ผู้สาวเอามาใส่ให้
อันพ่อตามหาอยู่เขาจะไปใส่มาลา
ไปเตะบอลครับ
เอาไปเตะบอลมา
แม่ครับ
เตะจักมวยเหรอลูก
อะไรก่อนครับ
เตะจักมวยเตะบอลน่ะ
แต่จังไม่โอ
<laughs>
หน่วยเพิ่มเนี่ยนะครับ
โอ้ยใส่ข่อยมาเถียงมารอเถียมา เดี๋ยวไปกลางๆมันด้วยพี่น้องได้ชื่นชมลูกอ่อนซ่อนมีลูกรอลูกยังกระอยากโซ่ให้บานให้เมี่ยง ไปเตะบอลมารอตี
ครับ
100% อีหยังเรื่องหูมึงน่ะ
อันนี้ผู้สาวออกมาใส่ครับมูออกมา
ผู้สาวมาอะไรไง
แม่ครับ
อีหยังอยู่ในเด็กมึง ส่งกับเปี้ยนเสียกับเปี้ยน
กับเปลี่ยนแล้วเนาะครับผมเป็นเด็กอยู่โคตรโรงเรียนมีโคตรครับ
ใส่แท้มันมอมแม่มจังสี่ละบอดใส่แท้แมนมันกับมอมแม่มจังสี่ละลา
โอเคครับพอน้ำมือได้พอน้ำขึ้นน้อยนึงแล้วข่อยเธอยาแล้วผู้เจ้าตามเด้อ
ของมันขาดอะไรเนาะ
แม่
คุณพี่เสียขาวมันคือจังล่ำกลัวคนเหรอวะ ไอ้อันนั้นล่ำผีป่าด้วยเอาบ่ล่ำกลัวคนมานี่เนี่ย ไม่ยังล่ะ สงสัยหิวส้ม
โอ้ย นอ ละทานผู้ฟังเอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ง่อย สิเว้าหลายปานนั้นข่อยสิล่ำต่อแหม
เอาเจ้าก็บอกผู้ข่อยว่าเฮ้ยอย่าผู้ข่อยก็ว่าเฮ้ยอย่าตัวเนาะ
ก็ว่าอยู่แต่ว่าให้ว่าเทื่อเดียวก็พอ
ก็บอกว่าจังสันผู้ข่อยเข้าใจยาก
โอ้ยคันว่าเมื่อวานนี่ก็โอ้รอบก่อนนี่ก็ เอาจนว่าให้ว่าเทื่อเดียวพอ
โอเคโอเค
มันสิเสียเวลาข่อยสิได้ฟ้าวแล้วให้พี่น้องได้ฟ้อนเอาไหมพี่น้อง
เอาไหมเอาไหมโอ้ยว่าเทื่อเดียว
จะแม่นเนาะเห็นว่ากระได
เราไหม
โอ้ย นอ ละทานผู้ฟังเอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเดียวเฮ้ยเดียวเทื่อเดียว เทื่อเดียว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  เทื่อเดียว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  เดี๋ยวอาจารย์
เพราะงี้นี่ว่าเอาใจยากแต่ตอนนี้เนี่ยที่เขาว่าไว้ท่องนั่นน่ะ
คอยว่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าละกันแล้วไปเลยแหม่เชื่อเดี๋ยวเนี่ยแล้วไปเลยแหม่
โอ้ครั้งเดียว
เออครั้งเดียว
ครั้งเดียวแม่นบ่
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเชื่อเดียวละกันแล้วไปเลยจริงสิแม่
แจ็คแบบว่าเธอเดียวกูกับเธอเดียวเธอเดียวเธอเดียวแล้วเว้ย
เริ่มสิศูนย์ให้หัวหน้าเริ่มสิศูนย์ให้บอสได้บาดนี้ปกติเราสิบ่ค่อยศูนย์ได้ศูนย์คนบ่เป็น
เอา โอเคขอโทษขออภัยอะไรเขาใจผิด
ข่อยแห่งศูนย์เนี่ยคนบ่เป็นอยู่แหม่ โอ้ย น้อง ละทาง ผู้ฟังเอ้ย เอา ก็คือเบาๆล่ะฮะนี่
เอาแจ็คแล้วแจ็คบอกไปกับย่านผิดเนาะสู
ว่าบ่ให้เว้าเนาะ
เอากันยังว่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเชื่อเดียวแล้วกับพักกันเศร้าเว้าเลยแม่พักกันมิดไปเลยเนี่ยแม่
กับบ่ว่าจัง
ก็บ่เว้าข่อยเนี่ย
กูกับเราแว้งเนาะสูบอกยังกูกับพิษแหม่
จักเอาไม่สนะเที่ยว่าแค่ครั้งเดียว
เชื่อชุดไทยได้เด้
บ่ว่าจังสั่น
มาอาจารย์
ไง
เชื่อเดียวเด้อ โอ้ย น้อง ละทาน ผู้ฟังเอ้ย
มื่อนี้นักดนตรี
อันนักดนตรีกับพระนักดนตรีมาที่นี่ บางหันนี่ว่าบอสครับพูดชิ้นจังว่าสีแล้วกับว่าแล้วเนาะ ล่ำเดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีแม่พักกันเป็นอย่างเกิดก็เดี๋ยวนี้
ทุกข่อยว่าเที่ยเดียวกับมีจัดไปเลย
โอ้ย
ทุกข่อยกับมีตัว
บอกให้แล้วสองคนบ่แม่นอาจารย์นักดนตรี
โอ้ยขอโทษสัน
เอาดีๆมาอาจารย์โอ้ยเหลียบ่นอกคาโตนักดนตรีมื่อนี้ ผู้จอบตะหักตะหักเราเด้อ
มือนี้มือรับกับผู้ไทยก็ได้
นั่นน่ะข่อยก็เลยสิว่าได้รับ แฟนเอ๋ยหันมาฟังเจ้าทั้งพี่หมอลำดีสิได้เก่าผู้บ่าวสาวดอกสำน้อยมาฟังคอยสิโอ ลำละนา เจ้าเอ๋ยขอบคุณครับ แฟ เอ๋ยกรรมของคนมันบนเกี่ยวหนทางเที่ยวไม่ไหลแบ่งเกิดเป็นคนขาดแบ่งแห่งน้อยสิคอยทนนับตั้งแต่เริ่มต้นดันดนเที่ยวดอกหาลำจากปากกำดีวิ่งจังไว้ฟินดอกแนวนี้ได้หลายปีบ่ทันดุมมุงเป็นทึมแต่เริ่มอูเป็นน้ำคนนี่พ่อกูคือมีโซมาช่วง ขอละนา เจ้าเอ๋ย โอเดจากอีหยังกะดอพอแต่ผู้มาลวงหรือว่าดวงบ่ทันมีจังแลนนี้บ่ทันพ้นคนใดดีสิมาอยู่ คอยสู้ให้ผมฟังเหลือความหวังเพียงเล็กน้อย ใจคอยลดเมื่อยลงผู้อื่นดังปุงโป่งอยู่น้ำทงดอกน้ำสวนเพื่อนเขานวลดอกเสียงใสหรือบ่ใดจังดังใด ศาสตร์ก่อนไปทานสางทั้งทางนี้กดทองหรือเพิ่นไปซื้อกองถวายให้ใส่ บัดบ้าบดนอเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เห็นคนอื่นดังก็อยากดังกับเขาหน่อยได้แต่นอนรอคอยใจเลื่อนลอยคอยหา จากบ้านใดดีสิโด่งดังขึ้นมาได้แต่พำภาวนาไม่รู้ว่าอยู่ที่ใด ยกมือบรรทาขอสาบานตานกล่าวหากโด่งดังเป็นดาวบ่ลืมเขาผู้เคยเอิ้นใส่แต่นี่ยังสาวความดังอยู่ใบใบกับบ่เห็นฮอดไงจากบ้านใด จังสิดัง โอ้ยน้อ ละสาว ผู้ฟังเอ๋ย นางเอ๋ยแม่น10 ปีสิคอยท่าสาวพรรษาสิคอยอยู่ลำเป็นหมู่ดอกพี่น้องผู้คอยจ้องสิส่งทางเมืองอุบลบ่ทันห่างยังมีทางให้เดินต่อมาแต่พ่อแม่ท่านเชียลานน้อยผู้อ่อยวอนบ่เป็นดาวก็ตามทอนถึงยามนอนมีคนลำขึ้นหันลำมีผู้ยองสิยืนร้องแม่นบ่ นี่ดอกนา นา คนฟังเจ้าเอ๋ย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  สวดสวดให้จักบาทครับ
พ่อเพิ่นจ้างมาสู่เดียนสู่เดียนเนาะปักธงชัย
เป็นจังไดมักม่วนเนาะ
มีทุกรูปแบบให้
ครับผม
ลำผู้ไทยก็มี
แมน
ลำชึงก็มี
มีได้บัดนี้
มี
ลำชึง
บัดนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระเอกลำซิ่งน้อย ออกมาอย่างนอกครับอาจารย์มือนี้
เอาก็สิขึ้นมาลำผู้ไทยพี่น้องฟังเถอะตัวเนาะ
ลำผู้ไทย
แมนวงโตเกียวมิวสิกก็มีเบิดทุกรูปแบบเด้
มีสุรูปแบบ
แมนบ่แมนมีแต่คอนเสิร์ตได้ลำก็ได้ซั่นเด้
ลำก็ได้ลำซิ่งลำกลอนลำผู้ไทยก็ได้เอาลำให้พี่น้องฟัง
ได้เบิด เอาสั่นก่อนสิลำผู้